สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft PE เวอร์ชัน1.0.5.0 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ mcpe Master นะครับ เนี่ยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ใช้ mcpe Master ใช้กับ Minecraft เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจโหลด Minecraft เวอร์ชัน1.0.5.0 เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอน เลยครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกให้สร้างห้องนะครับ โอเคครับ โอเค แล้วก็ให้กดคำว่า flat แล้วแต่เราเลยเราจะเอาเป็นแบบไหนนะผมจะเอาโลกกว้าง โอเคครับรอสักครู่โอเค นี่ครับ ถามว่า mcpe Master ใช้ยังไงครับ นี่ครับให้เรากดเข้าไปครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่ครับ สมมุติว่าเราเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ เราก็สามารถระดับนะครับ นี่ระดับ2,000นะครับ นี่ครับเป็นไงล่ะ ก็ นี่ครับ ก็ปิดไปแล้วก็สามารถบินได้นะครับ โดยที่เป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ โอเคครับ แล้วก็ลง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  แล้วก็ลงไป ปัก โอ้เจ็บ พอเสร็จแล้วครับ นี่ครับ โหมดทำลายไม่ได้ครับ ดูนะครับ พวกซอมบี้เนี่ยครับ มันจะทำลายเราไม่ได้ครับ นี่ครับ ผมบินแล้วครับ ถึงแม้เราจะโดนอะไรที่มันเจ็บๆ ก็ทำลายเราไม่ได้ครับ นี่ครับ ดูนะครับ ฟึบ นี่ครับ ก็ทำลายไม่ได้ครับ ทะลุผ่านบล็อกนี่ มันก็จะทะลุแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะทะลุแบบนี้ ฟึบ มันจะเหมือนน้ำอะครับ ผมก็ไม่แน่ใจทำไมถึงมันมีน้ำ นี่ครับ แล้วก็ขึ้น ฟึบ ก็นะครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับ วิ่งนะครับ วิ่งไวมากนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิ่งไวมากนะครับ โอเค ผ่านทะลุบล็อกเอาแล้ว นี่ครับ แล้วก็มาดูกัน อันนี้ก็เวลานะครับ สามารถเป็นเที่ยง พระอาทิตย์ตก กลางคืนได้หมดแล้วครับ เช้าก็ได้ <coughs> ฝนตกยังฝนตกได้เลย ฝนตก ฝนตกโปรย ฝนตกแรงนะครับ นั่นเลยครับ ฟ้าผ่ายังได้เลยครับ นี่ครับ ฟ้าผ่าอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห นี่ครับเมื่อกี้ครับ โอ้โห นั่นแหละครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้พวกนี้ก็คือไอเทมอะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถทำให้มันแข็ง ที่ดีที่สุดนี่ก็คือ ให้เรากดเข้าไปในสร้างนะครับ แล้วกดเข้าไปว่า กดเข้าไปว่า นี่ครับทรงให้กดเข้าไปตรงที่สร้าง แล้วก็ให้กดเข้าไปที่ทรงกลมนะครับ แล้วก็ให้เลื่อนสุดเลยนะครับ โอ้ เนี่ยครับพอเลื่อนสุดไปปุ๊บแล้วก็จะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่ครับเท่าไหร่ก็ได้แต่ผมจะเอาประมาณสัก10นะครับ นี่ครับอุ้ยลืมไปเลย นี่ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องปรับโหมดสร้างสรรค์นะครับทำแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็วับถามว่าทำไมถึงมันมืดครับ นี่ครับ แล้วก็บินขึ้นไปครับ บินขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็ฟึบนี่ครับสามสองหนึ่งแทนแทนแทนนี่นะครับ มันก็จะกลายเป็นบล็อกวงกลมครับ เราสามารถใช้ <coughs> บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ยกเว้น torch เนี่ยครับ มันจะ lag มากดูนะครับ อุ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมัน lag นี่ครับ ดูนะครับฟับโอ้โหโอ้โหนี่ครับ ความ lag มันครับ เราก็ต้องถอยนะครับ <coughs> ต้นไม้ด้วยเนี่ยครับ เราห้ามนะครับโอเคครับ เราก็สามารถใช้แบบ TNT อะไรอย่างนี้ได้นะพวกเก้าอี้นี่ก็ได้นะครับ พวกหัวฟักทองนี่ โอเคครับ นี่เราก็สามารถใช้เป็น TNT ก็ได้นะครับผมจะโชว์ให้คุณดูเลย นี่ครับฟุบนี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถระเบิดมันได้ครับ แต่ผมไม่ระเบิดเดี๋ยวมันแหลกมากเลยครับ ก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับ ก็ผมขอกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ